สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอู่สมศักดิ์เจริญทรัพย์ครับ นี้ก็มาอยู่กับเจ้า Mazda นะครับ Mazda fighter 12 วาล์วนะครับคันนี้เป็นเครื่อง WL เป็นตัวเดียวกันกับ Ford Ranger นะครับ Ford Ranger รุ่นแรกเลยนะครับ นี่ก็มาด้วยอาการนะครับ อาการโมเล่นะครับ โมเล่หน้าเครื่องนะครับ เดี๋ยว ถ่ายให้ดูนะครับ โมเล่หน้าเครื่องมีเสียงดังนะครับ แต่ตอนนี้ฟรีไปแล้วนะครับเนี่ย นะครับ เนี่ยครับ ยางนะครับ ยางกันสะเทือนนะครับ มันขาดแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ชมใกล้ๆนะครับนี่ครับ หลวมเลยนะครับนี่ฟรีได้เลยนะครับ อย่างนี้ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ ต้องเปลี่ยนใหม่อย่างเดียวเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำมาเพื่ออะไรนะครับ ทำเป็นเหล็กชิ้นเดียวเลยไม่ได้หรือไงนะครับ วิศวกรก็ขยันออกแบบมาจังเลยนะครับ เนี่ย กับรถไอ้รุ่นใหม่ๆนี่นะครับ เวลาดู mark ทีก็หลอกกันนะครับ หลอกกันหลงทางนะครับ มัน ใช้ไปนานๆแล้วมันเคลื่อนนะครับ มันไม่ได้อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ เพราะมันเป็นยางนะครับ มันบิดไปเรื่อยนะครับ แต่คันนี้ขาดเลยนะครับ เนี่ย นี่ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ รายการต่อมาก็จะมีสายพาน timing นะครับ นี่ครับอันนี้เขาเรียกสายพาน timing นะครับ ที่เป็นฟันๆแบบนี้นะครับ จังหวะเพี้ยนไม่ได้นะครับ ถ้าเพี้ยนนี่ก็คือ พวกกระเดื่องวาล์วครับ หักหมดนะครับ ถ้าเป็นแบบกระเดื่องวาล์วครับ แต่ถ้าเป็นแบบถ้วยนะครับ ถ้วยไม่พังนะครับ ลูกสูบพังแทนนะครับ วาล์วขาดนะครับ จิ้มหัวลูกสูบทะลุเลยนะครับ ส่วนมากจะอยู่ในพวกโตโยต้านะครับ แต่ยี่ห้ออื่นมันจะเป็นกระเดื่องนะครับ มันจะสร้างมาให้กระเดื่องหักก่อนนะครับ เหมือนไซโคนนะไซโคนเหมือนกันนะครับ กระเดื่องจะหักก่อนนะครับ เราก็เปลี่ยนแค่กระเดื่องนะครับ กับสายพานนะครับ แต่ถ้าเป็นตระกูลโตโยต้านะครับ เครื่องพังอย่างเดียวนะครับ นั้นอันตรายนะครับ อันนี้ก็มีรอยแตกแล้วนะครับ กล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับเนี่ย เป็นรายงานเลยนะครับ เจ้าของรถบอกว่าเปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนไปเลยช่าง จะได้สบายใจนะครับ เปลี่ยนก็จะมี สายพานนะครับ แล้วก็ลูกรอก แค่นั้นนะครับ รุ่นนี้ไม่เยอะนะครับ ไม่เหมือนพวกไซโคนนะครับ ไซโคนมี2เส้นนะครับ ลูกรอกก็2ตัวนะครับ ไม่รู้ว่าทำอะไรมาเยอะแยะนักหนานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวหาวิธีเอาโมลี่หน้าเครื่องออกก่อนนะครับ ลองใช้เครื่องสตาร์ทดูแล้วมันไม่ยอมออกนะครับน็อตมันเบอร์ใหญ่นะครับ อันนี้เป็นน็อตเบอร์38นะครับ ค่อนข้างใหญ่นะครับ เนี่ยครับ เป็นน็อตเบอร์38นะครับ ใหญ่มากนะครับ สตาร์ทเครื่องไม่ยอมออกเลยนะครับ ไม่เหมือนพวก Mighty X นะครับ Mighty X ไซโคนพวกนี้สตาร์ทเครื่อง มันคลายได้นะครับ แต่นี้ไม่ยอมคลายแล้วนะครับ กำลังไม่ถึง สงสัยต้องขัด flywheel นะครับ จะได้ ถอดมอเตอร์สตาร์ทออกนะครับ เดี๋ยวขัดเอานะครับ ขัดแล้วก็ ล็อกเฟืองไว้นะครับ ใช้แป๊บดึงเอานะครับ รุ่นนี้ ทำน็อตมาใหญ่นะครับสงสัยข้อเหวี่ยงจะใหญ่นะครับ ผมก็รุ่นนี้ไม่เคยทำเครื่องเหมือนกันนะครับ คนใช้น้อยนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวถอดออกมาแล้วจะให้ชม หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ของใครดังระวังไว้นะครับ เพราะว่าโมเล่ชุดนี้มันปั่นพัดลมหม้อน้ำนะครับ โอกาสเครื่อง overheat สูงนะครับ ทั้งพัดลมทั้งไดชาร์จนะครับ ของใครดังอยู่ก็ เปลี่ยนเลยนะครับ เข้าหาช่างให้ช่างเช็คอย่างละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมถอดออกมาให้ชมนะครับ นะครับ ออกแล้วครับตอนนี้ รอซะเหนื่อยเลยนะครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้าย ได้ถอดมอเตอร์สตาร์ทนะครับ แล้วก็ใช้น็อตนะครับน็อตล็อกเฟืองไฟไว้นะครับ นี่ครับ ใช้น็อตค้ำไว้นะครับ ทีแรกก็บล็อกดึงก็ไม่ออกนะครับ แป๊บต่อก็ไม่ยอมออกนะครับ สุดท้ายได้เอาแก๊สลนนะครับ ได้เอาแก๊สลนครับให้มันร้อนนะครับ ถึงออกครับถึงยอมนะครับ แน่นจริงๆครับ ไม่รู้ว่าจะทำมาเบลอบลาอะไรนักหนานะครับ ร้อนนะครับ ตอนนี้ร้อนอยู่นะครับ ต้องใช้ถุงมือนะครับ เพราะว่าใช้แก๊สลนนะครับ ตอนนี้ก็คลายออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เฮ้ยเหนื่อยเลยนะครับคันนี้ เพิ่งเจอครับรถคันที่ถอดยางครับเพิ่งเจอเลยนะครับนี่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เกลียวมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรนักหนานะครับ แต่หน้าสัมผัสมันเยอะนะครับ เนี่ย การสัมผัสตรงนี้มันเยอะนะครับ มันเลยทำให้ ความหนืดมันเยอะนะครับ นี่ครับ มันก็เลยทำให้ความหนืดมันเยอะนะครับ บวกกับ ระยะเวลาการอยู่นะครับ มันนานนะครับ มันอยู่นานนะครับ มันอยู่นานอยู่ทนนะครับ มันก็เลยแน่นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชักโมเล่ออกมาให้ดูนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าจะได้ดูดอีกหรือเปล่านะครับ นาน ดูท่าทางแล้วน่าจะได้ดูดนะครับ ดูท่าทีแล้วได้ดูดแน่นอนครับ เดี๋ยวลองงัดดูครับ งัดดูนิดๆหน่อยๆครับ เดี๋ยวมันออกให้ครับ ขยับครับ ขยับอยู่ นี่ครับ ขยับ มันขยับให้อยู่ครับ นี่ออกแล้วครับ ออกแล้ว โชคดีนะครับ ที่มันไม่ได้ดูดนะครับ ยังไม่ยอมออกอีกนะครับ เอางัดต่อไปครับจนมันหลุดนะครับ นี่ครับ มันก็จะไหลออกมาแบบนี้นะครับ ออกมาแล้วครับ ไม่ยอมออกอีกนะครับ จะให้งัดจนหลุดเลยหรือไงครับเนี่ย เดี๋ยวต้องสองมือครับ ต้องใช้สองมือ เดี๋ยว ขอสต็อปก่อนนะครับ ครับ หล่นลงมาแล้วนะครับ ตัวปัญหาของเรานะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตา มันเป็นยังไงนะครับทำไมมันเป็นอย่างนั้นยันอย่างนี้นะครับ นี่ครับ หลุดออกแยกเป็นสองชิ้นเลยนะครับ นี่ครับ มันจะอยู่แบบนี้นะครับ แหม่ เชื่อมติดเลยดีไหมเนี่ย ปัญหาเยอะจริงเลยเราเนี่ย ดีนะเป็นสีฝาหน้าเครื่องทะลุนะครับ ใช้นานๆมีโอกาสสีฝาหน้าเครื่องนะครับทะลุเลยนะครับเนี่ยเงาหมดเลยนะครับเนี่ย สีเงาหมดแล้ว ปลัด นี่ครับ อันนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ